จุกแน่นลมและหายใจไม่ออกใจสั่นเหนื่อยง่าย ตอนนี้อาการดีขึ้นค่ะ แปดสิบถึงแปดสิบห้า นะคะ เมื่อก่อนหัวใจสั่นค่ะ เหนื่อยง่าย แล้วเป็นเหน็บชาก็กินตัวนี้อยู่ค่ะ ดีขึ้นมาก ตัวต่อมาก็จะเป็น Muti Pro นะคะ ที่รู้สึกว่าเหนื่อยแล้วใจสั่นค่ะ ก็กินตัวนี้ได้ระยะหนึ่งก็รู้สึกว่าดีขึ้นมากค่ะ ด้วยระบบขับถ่ายอะไรก็ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนมากค่ะ แล้วความดันต่ำก็นานๆทีเกิดค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
กินอาหารได้น้อยมาก น้ำหนักลดลงมา สิบ กิโล ทำให้ร่างกายขาดสารอาหาร อ่อนเพลีย ไม่มีแรง มึนหัว เลือดขึ้นไปเลี้ยงสมองไม่พอ ปลายนิ้วชา กลางคืนก็หลับยาก หลังจากที่พี่กินมาแล้ว สอง เดือน Muti Vid ตัวนี้นะคะ แล้วก็ Muti Pro by Hashi ดีขึ้นตั้งแต่เดือนแรก อาการมึนหัวของพี่ก็หายไป อาการมือชา ปลายนิ้วชาไม่มีแล้ว หลับได้ง่ายขึ้น น้ำหนักเพิ่มขึ้น เพราะว่าเริ่มกินอาหารได้เยอะขึ้น เห็นอะไรก็อร่อย พูดได้เลยว่าหายจากกรดไหลย้อน ร่างกายฟื้นฟูถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนที่มีอาการคล้ายๆพี่ลองพิจารณาดูนะคะ เพื่อที่จะได้กลับไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขต่อไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันนพพรสินธุนะคะ เป็นโรคกรดไหลย้อนและลำไส้แปรปรวนนะคะ กินวิตามินเสริมของ Hashi ตอนนี้มีแรงที่จะออกกำลังกายและกินอาหารได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ ตอนนี้คิดว่าร่างกายกลับมาปกติประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ วิตามินตัวนี้ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นมา มีกำลังทานข้าวได้นะคะ คิดว่าคงกินผลิตภัณฑ์ตัวนี้ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ